สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ Thai Health 7 Talk ซึ่งเป็นรายการที่สนับสนุนการขับเคลื่อนและการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับสุขภาวะประชาชนซึ่งผลิตโดยสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสำนัก 7 สสส.วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับไอซ์ สารวัตร กิจพานิชรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการ EP นี้ EP ที่ 3 นะครับคุณผู้ชมเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสหวิชาชีพซึ่งสหวิชาชีพหลายคนสงสัยว่าคืออะไรสหวิชาชีพจริงๆแล้วถ้าพูดง่ายๆนะก็คือความหลากหลายของวิชาชีพที่มีส่วนร่วมในการยกระดับและก็พัฒนาระบบสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องของนักสังคมสงเคราะห์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหวิชาชีพและคุณผู้ชมฮะไม่ต้องสงสัยวันนี้ไอซ์อยู่กันที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีไอซ์มีนัดแขกรับเชิญคนพิเศษเอาไว้ครับเพื่อที่จะมาร่วมพูดคุยกันเนื่องจากว่าโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีเป็นพื้นที่นำร่องในการทำงานของโครงการพัฒนาและเสริมสมรรถนะกลไกและเครือข่ายการดูแลทางสังคมของสหวิชาชีพเพื่อสนับสนุนระบบสุขภาพปฐมภูมิแขกรับเชิญคนพิเศษของไอซ์นะฮะก็คือศาสตราจารย์ระพีพันธ์คำหอมเป็นอดีตคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นผู้จัดการของโครงการนี้ด้วยวันนี้เนี่ยอาจารย์รอไอซ์อยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามไอซ์เข้าไปดูด้านในกันเลยครับ อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับอาจารย์ระพีพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการโครงการนี้โดยตรงเลยเป็นคนดูแลนะครับ ก่อนอื่นเลยโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีเห็นบอกว่าเป็นพื้นที่นำร่องในการเริ่มต้นโครงการนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเรามีพื้นที่นำร่องทั้งหมด 13 โรงพยาบาลนะคะเราเลือกจากเขตสุขภาพมา 12 เขตนะคะก็คือภาคเหนือก็จะมีลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็ภาคกลางก็จะมีฉะเชิงเทราสระบุรีสมุทรสาครนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มี
ครับ อืม
4 จังหวัดก็มีส่วนของสกลนครศรีสะเกษมหาสารคามชัยภูมิส่วนภาคใต้ก็เป็นระนองยะลาแล้วก็เขตสุขภาพ
ครับ
13 นี่คือเป็นของกทมนะคะเราก็เลือกของโรงพยาบาลนพรัตน์
อาจารย์ครับที่พูดถึงว่าเราจะต้องดูแลกลุ่มผู้ป่วยเปราะบางเนี่ยอะไรคือกลุ่มผู้ป่วยเปราะบางครับมีกลุ่มไหนยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ กลุ่มผู้ป่วยเปราะบางคือง่ายๆอย่างนี้ค่ะคือผู้ป่วยที่มีปัญหาสังคมกลุ่มพวกนี้อย่างเช่นอะไรคะเรื่องผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยพิการนะคะผู้ป่วยติดสารเสพติดผู้ป่วยทางจิตเวชนะคะหรือกลุ่มคนไร้ที่พึ่งอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเราไม่สามารถจะทำเฉพาะเรื่องดูแลเฉพาะเรื่องสุขภาพอย่างเดียวเราจำเป็นต้องแก้ปัญหาสังคมกับเขาด้วยนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของโครงการเรื่องของ Social Telecare Medicine ของอาจารย์ค่ะ
อาจารย์เห็นบอกว่า โครงการนี้มีพูดถึงสหวิชาชีพทำไมต้องมีสหวิชาชีพเข้ามามีส่วนมีบทบาทในโครงการนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าปัญหาของผู้ป่วยเองนะคะเวลาเราเจอจริงๆนะคะมันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องโรคอย่างเดียวแต่ส่วนหนึ่งมันเป็นปัญหาจากสังคมด้วยนะคะ
คือหมอไม่ได้ตอบได้อย่างเดียวถูกไหม
ใช่มันเป็นปัญหาเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมที่บ้านซึ่งถึงบางทีเราอาจจะบอกว่าให้เขากลับไปทำนู่นทำนี่จริงๆแล้วเขาทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครฟังเขาอะว่าเขามีข้อจำกัด
ครับ
ในที่บ้านอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นมันต้องมีทีมนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะเข้าไปติดตามแล้วก็ดูแลเรื่องเหล่านี้ให้
คือพอเรามองปุ๊บด้านนักสังคมสงเคราะห์สหวิชาชีพที่เขาไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคนิคในการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่
ในโครงการนี้มีการจัดอบรมหรือเพิ่มความรู้อะไรมาให้ไหมฮะ
ค่ะ โครงการนี้เราเน้นเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่1เลยคือพัฒนาสมรรถนะนักสังคมสงเคราะห์และทีมสุขภาพอันแรกเนี่ยค่ะเราให้ความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะอันนี้คือหลักสูตรนี้เปิดให้กับทุกคนนะคะอาจจะเป็นทั้งพยาบาลหรือนักสาธารณสุขนะคะเพราะเราใช้จากนโยบาย3หมอหมอแรกก็คือหมอวิชาศาสตร์ครอบครัวนะคะหมอที่2ก็คือหมอสาธารณสุขหมอที่3ก็คืออสมนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเราก็คาดหวังว่าอยากให้เป็นหมอที่4หมอสังคมที่ดูแลผู้ป่วยในชุมชนและก็ครอบครัวมันก็จะทำให้
ครับ
นโยบาย เรื่องของ3หมอนั้นเติมเต็มขึ้นนะคะค่ะ
เรื่องราวน่าสนใจมากครับอาจารย์น่าจะต้องคุยกันอีกระยะหนึ่งเลยเดี๋ยวเข้าไปคุยด้านในดีกว่าครับอาจารย์ไปนั่งพูดคุยกันดีกว่าครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจารย์ คุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้เราทราบกันแล้วนะครับว่านักสังคมสงเคราะห์เข้ามามีบทบาทในการช่วยพัฒนาระบบสุขภาพที่ดีขึ้นยังไงได้บ้างอาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามต่อเลยครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าทางโครงการเนี่ยมีการใช้แพลตฟอร์ม
ค่ะ
Social Telecare ตอนที่เราเห็นเอ๊ะมันเป็นแพลตฟอร์มอะไรคืออะไรอาจารย์อธิบายฟังหน่อยครับมาใช้ในโครงการนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ แพลตฟอร์ม Social Telecare นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นจากการที่ทางวิชาชีพสังคมสงเคราะห์นะคะเราได้มีการเอาเครื่องมือการประเมินผู้ป่วยนะคะแล้วก็เอาเข้ามาสู่ในแพลตฟอร์ม Social Telecare เครื่องมือทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 23 ชิ้นนะคะ
อืม ครับ
ใน 23 ชิ้นนะคะก็จะเป็นเครื่องมือบางส่วนที่ให้กับนักสังคมสงเคราะห์เป็นคนประเมินแต่บางส่วนนั้นอาจจะเป็นเครื่องมือกลางๆที่
อืม
ทุกวิชาชีพก็สามารถเข้ามาใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเอาเข้ามาใช้ในตรงนี้ก็คือจะทำให้งานสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะเข้าไปเชื่อมโยงกับในระบบของ
อืม
AMED เรามักจะเรียกคำว่าระบบแพทย์ทางไกลนะคะเราเรียกว่า telemedicine ตอนนี้ถ้าเราไปโรงพยาบาลเราจะเห็นว่าคุณหมอเองก็จะให้การรักษาแล้วก็บันทึกเข้าไปในระบบทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกวิชาชีพก็ต้องทำเข้าระบบทั้งหมดนะคะ
อืมอืมครับ อา อืม
ค่ะสังคมสงเคราะห์เองก็จำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องของ Social Telecare Medicine นั้นเข้าไปด้วยถ้าเราเอาเข้าไปปุ๊บนะคะทีมคุณหมอเองหรือทุกวิชาชีพก็จะเห็นเลยว่าแผนการดูแล ของผู้ป่วยหนึ่งรายนะคะต้องมีใครมาเกี่ยวข้องบ้างนะคะแล้วก็จะเกิดผลดีกับผู้ป่วยค่ะ
แพลตฟอร์มนี้อาจารย์ถ้าเราพูด social telecare อาจจะมองภาพไม่ออกอาจจะเห็นว่าเป็นการบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยลงไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีครับอาจารย์ในอดีตเป็นยังไงครับ
ถ้าไม่มีนะคะก็หมายถึงว่าเป็นการทำงานแบบ manual นะคะก็คือ
ต่างคนต่างทำ
แผนก็จะอยู่เฉพาะของงานสังคมสงเคราะห์ซึ่งจะ
อืม
วิชาชีพอื่นก็จะไม่เห็นเพราะนั้นผลดีก็จะไม่เกิดกับผู้ป่วยนะคะข้อดีของผู้ป่วยก็คือถ้าเราสามารถเอาตัวนี้เข้าไปอยู่ในระบบ
อืม
social telecare ในระบบของ telemedicine หรือ social telecare นะคะคุณหมอเองหรือทีมงานทีมสุขภาพนักกายภาพนักโภชนาการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะเห็นหมดเลยนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เคสนี้นะคะ
อืม ไปถึงไหนแล้วป่วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่เพราะว่ามันจะต้องมีนักจัดการรายกรณีหรือแผนจัดการรายกรณีกับผู้ป่วยเกิดขึ้นค่ะ
ครับ อาจารย์ครับสำหรับโครงการนี้ครับข้อแตกต่างหรือว่าข้อดีที่แตกต่างจากโครงการอื่นๆที่เคยนำร่องในการใช้มาโครงการนี้อะไรที่เป็นจุดเด่นเลยครับอาจารย์
จุดเด่นก็คือการทำให้เกิดการบูรณาการการทำงานของทีมสหวิชาชีพทั้งหมดเข้ามานะคะจุดเด่นอันที่2ก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาทีมสหวิชาชีพ
อืม อืม
เพราะว่าเราเริ่มจากการพัฒนาสมรรถนะของทีมสุขภาพทั้งหมดเราไม่ได้พัฒนาเฉพาะนักสังคมสงเคราะห์แต่มันเปิดกว้างให้นักสังคมสงเคราะห์ท้องถิ่นหรือนักสังคมสงเคราะห์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม อ๋อ
มาเข้าใจในระบบสุขภาพด้วยกันเพราะว่าเวลามันทำงานเนี่ยมันจะเจอปัญหาสุขภาพนี่เป็นปัญหาร่วมอันนึงในของระบบใหญ่เลยค่ะ
อืม อาจารย์ถ้าสมมติว่าโครงการนี้ไม่เกิดขึ้นหรือว่าไม่มีหรือหายไป
ค่ะ
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยมันคืออะไรอาจารย์
ผลที่เราเห็นชัดๆเลยแล้วก็มันเป็นปัญหาที่ มันมีอยู่นะคะก็คือการ drop out ของแพทย์
อืม
ของระบบคือ drop out ของเคส ที่เราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆบางเคสถึงแพทย์นัดแล้วไม่มา
อ่า
นะคะ
คือเขาหายไป
หายไปเลยเวลาพอเจออีกทีหนึ่งก็อาการหนักมากเป็นื
อ ม
อาการหนักซึ่งมันทำให้การดูแลรักษานี่มันก็ทำได้ยากขึ้นนะคะแต่ถ้าเรามีระบบอันนี้เกิดขึ้นมันจะทำให้ทีมสุขภาพเองเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อเคสนี้ที่มาไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรามี
อืม อืม
case manager เกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์หรืออาจจะเป็นทีมต้องตกลงกันเองว่าใครจะเป็น
ครับ
manager ค่ะ
อาจารย์ครับอนาคตวางแผนไหมครับว่าโครงการนี้จะขยายต่อยังไงจะสร้างเครือข่ายเพิ่มกลไกไหนเพิ่มยิ่งขึ้นครับอาจารย์
โอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ทางอาจารย์เราได้คุยกับสำนัก7เพราะว่าสำนัก7นั้นเป็นเรื่องของระบบและกลไกนะคะเราคาดหวังว่าถ้าเราทำโครงการนี้ได้ระดับหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ก็หมายถึงว่าโครงการนี้จะต้องไปเชื่อมโยงกับกลไกในระดับของพชอนะคะพชอนั่นก็เป็นกลไกในระดับพื้นที่ก็เป็นคณะกรรมการเราก็คาดหวังว่าระบบนี้จะไปเชื่อมโยงกับระบบของรพสต.ก็คือระบบ
อืม อืม
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะซึ่ง เอาไปใช้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมดนะคะแล้วก็กับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
อนาคตก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นโครงการนี้อาจจะขยายไปยังท้องถิ่นขยายไปทั่วประเทศให้เชื่อมโยงเครือข่ายถ้าได้ทั้งประเทศคือเรามองภาพรวมว่าผู้ป่วยจะได้ประโยชน์มากถูกไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะอาจารย์คิดว่าตัวหนึ่งก็คือมันทำให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการดูแลที่สำคัญก็คือมันจะลดเรื่องของความซ้ำซ้อนของการดูแลเรื่องของการให้บริการนะคะแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะได้เข้าถึงระบบนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันลดเรื่องความเหลื่อมล้ำทางด้านสุขภาพที่มันเกิดขึ้น
อาจารย์ครับพูดถึงสำนัก7เมื่อสักครู่นี้สำนัก7 หรือว่าสสส
ค่ะ ค่ะ
เข้ามามีบทบาทสนับสนุนโครงการนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
บทบาทของสำนัก7นะคะก็คือเป็นตัวจุดประกายนะอาจารย์คิดว่าเป็นตัวจุดประกายเหมือนกับทำให้เราได้เห็นงานที่เราเห็นแกลบของระบบของงานของสังคมนักสังคมสงเคราะห์ที่ทำงานอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเห็นแกลบนะคะ
ครับ อืม ครับ
อะไรล่ะคือสิ่งที่เรานักสังคมสงเคราะห์อยากเห็นนะคะนักสังคมสงเคราะห์เองเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นสายงานสนับสนุนของระบบสุขภาพ
อืม ครับ
ถ้าระบบสนับสนุนเนี่ยเราสามารถจะเติมเต็มหรือช่วยได้มากเนี่ยมันก็จะทำให้ ระบบ การดูแลผู้ป่วยเนี่ยมันก็จะเห็นทุกมิตินะคะมันไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องของการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายอย่างเดียวแต่มันจะเห็นเพราะว่าตอนหลังเนี่ยงานมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการดูแลระยะท้ายใช่ไหมคะซึ่งอันนี้ค่ะมันต้องใช้เรื่องของทางด้านสังคมด้านจิตวิญญาณเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานแบบนี้มันเกิดผลดีแน่ๆกับผู้ป่วยเราคาดหวังว่าการทำงานของสำนัก7เองนั้นนะคะคือเขาเน้นเรื่องของระบบแล้วก็กลไกนะคะเราก็อยากให้ระบบอันนี้ค่ะมันไปอยู่ในระบบของหลักประกันสุขภาพนะคะก็คือมันต้องไปทำงานกับชุมชนด้วยไปทำงานกับท้องถิ่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือครอบครัวค่ะ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเวลาผู้ป่วยเนี่ยถ้าไม่มีคนหลักแล้วก็มันมีเรื่องของผู้ดูแลนะคะมีกลไกหลายๆตัวที่มันเราต้องไปเชื่อมร้อยอยู่แล้วก็รวมทั้งอาสาสมัครหรือจิตอาสา
ครับ
นะคะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะคะที่เราคาดหวังว่าเราจะทำให้ระบบต่างๆมาต่อจิ๊กซอว์เป็นภาพเดียวกัน
อืม
แล้วก็เพื่อเคลื่อนตัวเข้าไปลด ความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงระบบสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มเปราะบางนี่ก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่หนึ่งตัวเขาเองเขาก็ไม่มีพลังที่จะมาบอกคนอื่นได้แต่ถ้าเราเอาระบบนี้เข้าไปช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้
อืม อืม
ทีมต่างๆเนี่ยได้รู้ว่า
อืม
กลุ่มเปราะบางนี่อยู่ตรงไหนอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแลกันแล้วก็มาทำงานร่วมกันนะคะผลประโยชน์นั้นจะเกิดกับทั้งประชาชนแล้วก็สังคมแล้วก็ชุมชนในภาพใหญ่เลยนะคะแล้วก็อาจารย์ก็อยากให้เรานั้นยังเป็นอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการดูแลระบบสุขภาพนะคะอันนี้ต้องชื่นชมนะคะว่าเราได้รับการยกย่องมากเลยก็คือในรอบที่ผ่านมานะคะเรา
อืม
ได้รับการยกย่องจาก WHO นะคะว่าประเทศไทยได้มีการดูแลผู้ป่วยนะคะโควิดได้ดีที่สุดนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะอันนี้อาจารย์คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของระบบสุขภาพของเราค่ะค่ะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ทราบว่าข้อดีของโครงการนี้เป็นยังไงผู้ป่วยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างวันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ระพีพันธ์คำหอมนะครับผู้จัดการโครงการนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่สำคัญต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้ครับคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสำนัก 7 สสส ที่ผลิตรายการดีๆอย่าง Thai Health 7 Talk ขึ้นมานะครับ ยังไงคุณผู้ชมครับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุขภาพหรือต้องการให้ทีมงานเชิญแขกรับเชิญท่านใดมาร่วมพูดคุยในรายการสามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้ใน Facebook Fanpage สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสำนัก 7 สสส นะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยสำหรับ YouTube Channel สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสำนัก 7 สสส เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดข่าวสารรายการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับการที่เราจะมีสุขภาพชีวิตที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยมได้นั้นจะต้องเกิดจากทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนเพราะคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นเรื่องของทุกคนมาร่วมสนับสนุนและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยกันนะครับและครั้งหน้านะครับคุณผู้ชมไอซ์จะยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของนักสังคมสงเคราะห์และสหวิชาชีพมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงติดตามการทำงานความสำเร็จและก็ผลลัพธ์ของโครงการนี้ว่าจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมทีมงาน Thai Health 7 Talk ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ